โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
หนูว่าไม่น่าไหวว่ะ
ไม่ต้องเล่นหรอก
จ้า
เอ้า หนูออกจาก airdrop ไม่ได้อ่ะ
เอาไปออกไอ้ตรงต้นมะพร้าวเหรอ
เดี๋ยวมันจะไปโผล่ตรงนู้นนะ
เออว่ะ
มันจะไปโผล่ที่อะไรนะ จะโผล่ที่สภา โอ้งอม แล้วต้องขับรถไปอ่ะ
แล้ว ถ้าเรา warp เข้าไปได้ป่าวะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ชุดแก๊ง
หรือว่าเดวเล่นคนเดียว1 ต่อ 30มาดิ
พี่เกลจะ1 ต่อ 30เลยเหรอ
สู้ๆนะเพื่อนเกล
ใช่
ไหมเราเล่นไหมถ้าเล่นแต่หนูไปช่วย
จริงหนูก็อยากเล่นนะ
หรือว่า
อยากเล่นเฉยๆอ่ะ
เอาไงเล่นไหม
เร็วเด้ามา
ลูกไหนครับลูกไหน
ลูกหนึ่ง
ไม่เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะถ้างั้น
เออหนูก็ไม่เห็นวงได้ทำไงอ่ะ วงก็
ไม่เห็นวง
ไม่เห็นวงมันเล่นไม่ได้
ออกก็ออกไม่ได้
ต้องออกแล้วรีตอมอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องออกเมืองแต่ว่าหนู
พี่เกล
ไปที่ต้นมะพร้าวอ่ะแล้วหนูก็กด warp จาก airdrop เข้าใหม่
พี่เนีย
เห็นวง
พี่เนียแปลกแปลกแปลกละ
อะไรแปลก
โน
ฮัลโหลครับพี่หนูออกจาก airdrop แล้วนะครับเจอกันครับโอ้โห
เจอกันเนอะเจอกันใหม่เนอะ
เล่นหรือเปล่าไม่เล่น
สรุปเล่นไหม
เล่นหนีจะได้เข้าเนี่ย
พี่เกลนี่คือ2 คนใช่ไหมพี่เกล
ใช่ค่ะ
นี่ไงมาอยู่
เราหรือเปล่า2 คน
สรุปไม่เล่นใช่ไหมครับใช่ครับ
ไม่เล่นดีกว่า เปลืองของ
นี่ไง4 คนฟาดไปเลย
ไม่พี่เกลเราขอเขาดูว่า1-1ได้ไหม
เกลปิ้งเมียจะบอก
ว่าไง
ฮัลโหลครับพี่มาเล่นเหรอ
มาเล่นครับ1-1ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งตัวแทน
คนขำๆไหม
หมัดเหรอ
แต่ก็เปลืองของนะ
ไม้ผลัด
ได้
ผลัดอะไรแบบนี้ครับ
ปิ้งเมียจะบอกเกลดูนะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละเอา
ฮัลโหล
เอามีไหนบอกไม่มา
ฮะ
ไหนบอกไม่มา
ทำไมมาที่เดิมอ่ะ
ไม่มา ไม่มา
แล้ว MKK น้อย
น้อยก็บ้านเองแหละ
โอ้โหดูน้อยดูคนน้อย
เนี่ย
เองเอาตาตุ้มหมองดูเหรอมันน้อย
พี่เนี่ย พี่ชายผมมันฟาเป็นด้วยพี่
ใคร
ไม้ผัดได้ไหมพี่ ไม้ผัดได้ไหม
พี่ผมมันฟาเป็นด้วย
ไม้ผัดได้ไหม
มันจะคืนเงินผมแล้วเนี่ยพี่
คืนดิพี่
อ๋อพี่ฟาให้เหรอ
ไม้ผัดได้ไหม
เอาสรุปใครฟาเลยพี่
ไอ้ตุ้งไอ้ตุ้ง เล่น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  ใครจะมาสั่งเราเล่นอยู่ไหม
เราเล่นแบบเอาฮาเหรอ
เล่นไปแล้ว
เฟยเก็บ
มีคนส่งหลักฐานมาหาพี่ว่าเลนโดน
หรือว่าเรารอเล่นแบ็คบ็อกซ์ด้วยล่ะ
เฟยเก็บ10
100,000
เฟยลุงเกลไปด้วยนะเดี๋ยว
เราโอเคแล้วจะเล่นไหมสรุป
มันต้องเล่นแล้วอ่ะมาถึงขนาดนี้นะ
โอเคงั้นใส่ก่อนนะ
ไม่ต้องใส่เรา
ใส่เลยเหรอเฟยไม่ต้องใส่หรอก
ใส่ก่อนไปเลย
เราบวกไปเลย
เรา
เราตีเขาไปเลย
เราทำไมไม่ใส่เกาะได้ไงครับ
เออเราต้องเล่นเต็มบบเนาะ
เต็มบบ
ต้องเสียดายของหรอก
เออเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ก่อนก็หมด
ใส่ก็ใส่
ใส่ไปเลยถ้าของหมดค่อยขอเพื่อน
มา
ไอ้ตุ้งเก็บหมดนะ1 ต่อ 30
มา
มา
เดี๋ยวให้
คนละ10คนละ10
มิเกลบัวจะเป็นคนเปิด
แบ่งเบากันคนละ10 20 30อ่ะ
แล้วกูเล่นไม้มาเป็นด้วย เฮ้ย
ไปเดี๋ยวก็ตายเองอ่ะ
ใช่ตีไปเลยเดี๋ยวก็ตายเองเดี๋ยวก็
ไม่เขาก็เราเนี่ยแหละ
เดี๋ยวพี่อันนี่จะเป็นคนเปิดครับผม
นี่ไม้ผัดเท่ากับ
ป๊อกแรกอะพี่นอนเลย
วิ90ไปเอาไอ้คนถ่ายรูปก่อนเลย
อย่าบอกนะว่าตรงนั้นที่เขาเผชิญหน้าเขาจะบังสัเราอะ
เขาส่งไม้ผัดเอาดิคนแรกใครอ่ะ อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าไม่อย่าเพิ่งเข้าไม้ผัดไม้ผัดไม้ผัด
ยืนรอยืนรอยืนดูตึงจ้า
ไปคนต่อไปใครอ่ะ
เห็นเลยอ่ะ
อันนี้ใครวะเจลลี่เหรอ คนนี้ใครอ่ะ
อ้าว
ตึงจ้า
ชุบดิชุบ
เกล
เดี๋ยวถ้าเราชุบเขาจะมาทั้งฝูงเลยนะ เอาไงเกล
เออจริงอย่าดีกว่าเราเล่นเดียว
โคตรตึง
อุ้ยเกือบตาย
ลุงเฉิน
อุ้ย ลุงเฉินเด้อ อุ้ยดู เกือบได้เขาตีสวนนะเฮ้ยแล้วตัวอย่าง
สู้ๆเพื่อน
ถ้าเป็นอันเนี้ยน่าจะตายแล้วตอนนี้
อุ้ยหัวแข็งจัด
อันนี้ใครวะเลิฟเหรอ
ตุ้ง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 เอาตายหมดเฟไปเฟ เฟเร็วเฟ
โอ้อันเนี้ยขอไปโหม่งนะงั้น
อ้าเฟสู้เขาเฟเฟสู้สู้เฟ เฟสู้เขาเฟ เฟสู้เฟเอา
ให้เกลปิดท้ายนะ
ไปพี่อันเดียวไปเลย ชิบหายแล้วไอ้ น่ะ โอ้ยเราเหลือหนูคนเดียว
มามิเกลมา
คือยังไม่ทันเลย ยังไม่ทันได้ตีเลย หน้าเฉินหน้าเฉิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมิเกล
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คนเดียวหมดตี้เลยอะ
วันนี้เรายังไม่ทันได้เล่นเลยยังไม่ได้ตีเลย
เกลไม่ได้ออกไม้เลย
ยากหน่อยครับ
เอาตรงๆนะเรายุบแก๊งเถอะ
ฟรีอ่ะฟรี
ครับ
มัน
ครับ
มันเกินไปว่ะจริงๆนะ
ไม่เขาเก่งคนนั้นน่ะ
มันเป็นทีมเวิร์กใช่เขา
อุ้ยหนูออกไอ้หรอไม่ได้อ่ะ
เราเล่นทีมเวิร์กไง
พี่ออกตรงไหนกันอ่ะ หนูออก airdrop ไม่ได้
เราฉีดยา
ครับ
เขาเล่นแบบซ้อมเขาเก่งอ่ะเขาเป็นไงนี่ป่ะ
วับแลนในนี่ได้ปะล่ะน้ำตาล
เราน่าจะลุมเขาเลยเนาะ
ได้ พี่ได้
6 คนต่อ 1อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาตึงจริงพี่คนนั้นตึงจริงหัวแข็งมาก
เขาใส่เดิมพันปะ
ใช่น่าจะสายเดิมพันพี่
ใส่เดิมพัน
หัวแข็งมาก
ใช่เพราะเขาเล่น1-1เก่งไงถ้าสายเดิมพันอ่ะ หนูได้ค่ะ
เดี๋ยวให้อุ้ม
แต่ออกไม่ได้อ่ะ เฟออกได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวให้อุ้มแบบ
ดุมดุมดุม
เนี่ยออกไม่ได้ สวยแล้ว
แล้วไงอุ้มสองได้ป่าวะ
มัน
อุ้มสองได้ไหม
ไม่น่าได้ปะ
มันจะโดนไหมมันจะโดนไหม
อุ้มสอง แบบต่อตัวได้ไหม
ไม่มีใครรู้เรารู้แค่3 คน
มันได้เปล่าวะ
ต้องให้เกลอุ้มเนียก่อน
งั้นเกลลองอุ้มแบบขี่หลัง
มันได้ป่าวะ
ได้ไหมแล้วเฟยอุ้มเดวอีกรอบนึง
คือรถมันอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยมันว้าไปมันไม่มีรถอ่ะ
น่าจะไม่ขึ้นนะเฟย
เราส่งคำขอไปแล้วขึ้น
ไม่เป็นไรอันเนี้ยเป็นผู้
ยาฮูอ้าวมันบอกหมดเวลาคำขอชิปละ เย่ได้แล้ว อ้าว อ้าว เฟยเดียยังอยู่ข้างใน
ทำไมเกลไม่ออกมาวะ
เกลไม่ออกไปด้วย
เรามาโผล่ร้านเสื้อผ้าตรงแลนเขียวแล้วนะ
มันน่าจะท่านี้มันไปไม่ได้อะเฟย
ใช่เหรอให้เข้าไปใหม่กันแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมานะเดี๋ยวออกสภาเดี๋ยวขับรถไป
เรา เชื่อ